มันมันมองมาเด้
มึงส่องดิดิมันเดินไปแล้วเพื่อนให้มันเดินไปแล้ว มันจะขึ้นบอกอะเราดักไว้ก่อนเลยเปล่า
ลองเรียกดิใช่คนปะ
พี่ พี่ครับ พี่มาทำอะไรที่เนี่ย
อุ้ย มันหันคอมามองเราอะใช่คนปะครับ
มันเหมือนมันหากินปลาอะพี่ ผีพายในน้ำหรือเปล่าวะเนี่ย
ผีพาไปงี้เหรอ
หรือคนเล่นของวะเนี่ย อ๋ออีเบสอุ้ยเหมือนมันจะเดินขึ้นมาทำร้ายเราเพื่อน ไปดูดิ ไปดู ไปดู
คนโดน
น้ำก่อน
คนโดนไม้แล้วเมื่อกี้
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
มันขึ้นไปข้างบนได้เหรอ
เออ
เอาไม้มาด้วยเอาไม้มาเร็วเร็วเร็ว
เจอปะอะไรมึง เสียงอะไรเดินอะเฮ้ย มาดิทำไมกูฟาดอะ.